เมื่อวานนะแต่ดีต้องชมมีญ่าเลยเมื่อวานเขานอนกับผมเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่ต้นนะเขาได้9
นี่เลย ยอด
ชั่วโมง
โอ้โห
โดยที่ไม่ตื่นเลย
โอ้ตื่นมานั่งตั้ง3 รอบไม่ตื่นเลยน่าจะหมายถึงพ่อนะตื่นเลยลูกไม่ตื่นเลยลูก ขึ้นมานั่งทั้ง3 รอบไอ้ยังบอกเลยมีญ่านอนกับมามิกับ daddy นะคะแล้วเขาก็ลงไปนอนใหม่3 รอบ
เอาจริงเหรอ จริงหรือเปล่า คุณเอาจริงเหรอ คุณเอาจริงหรือเปล่า เอาจริงจริงๆเหรอ เอาจริงเหรอ คุณจะเอาจริงๆเหรอเอาจริงใช่ไหมได้เลยได้เลย
ไม้มามีปลูกสวยไหม สวยไหมไหนดูสิ หอมดมสิครับหอม โอ้ นี่คือหน้าหอมหรือหน้าอะไรเนี่ย
เอาจริงเปล่า
โอ้ย โอ้ย
เอาจริงเปล่า เอาจริงเปล่า เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ เอาไหมเอาไหม ครับ ย่าบอกให้ทำมีก้าเหรอ ทำมีก้าใช่ไหม ย่าบอกให้ทำมีก้าเลยเหรอ จริงหรือเปล่า จริงเปล่า มัน ออกจะให้เข้าบ้านด้วย เบบี้ เบบี้จ๋า ยูว่าไอ้แก่ไหม
แก่อะไร เราก็ทันยุค 90 เราจะมาบอกว่าเราแก่อะไร
ด้วย
ฉันเกิด 90 พอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยฉันยังถือว่าเป็นเด็ก 90 นะจ๊ะ
แต่ถ้ายูพูดถึงยุค 90 นะไอ้นึกถึงอะไรรู้ไหม
นึกถึงอะไรคะ
ไอ้นึกถึงน้ำเก๊กฮวยที่ขายในร้านขายยา
โอ้
เอ้า
โอ้โห นี่คือเก่ามากเวอร์คือเด็กมากอะพอแบบเริ่มโตมานิดนึงก็คือไม่มีแล้วอะ
เสียดายอ่ะที่รัก
ทำไมคะ
เพราะว่ามันไม่มีขายอีกแล้วยูเคยเห็นเหรอ
ยูอยากกินปะล่ะ ไอ้ก็เสกมาให้ได้อะไอเดี๋ยวไอจะ time machine ไปเลยคอปเตอร์ไม้ไผ่ปุ๊บแล้วก็ ยูแล้วก็เอามาให้อยู่
แต่ถ้าพี่เสกเนี่ยแพงนะ
ฮะ
อ้าวค่าจ้างเขาแพงนะ
แล้วคือยังไงเนี่ยพูดถึงยุค 90 แล้วอยู่ๆก็มาแบบว่าน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยมันมีอีกตั้งหลายอย่างอ่ะ
ผมก็นึกถึงคุณตลอดเวลาครับ
ไอ้ยะ
แล้วผมก็อยากกินครับ อยากกินน้ำเก๊กฮวยนะครับ คุณอย่าคิด
อยากกินน้ำเก๊กฮวยหรืออยากกินอะไรกันแน่บอกว่านึกถึงไอตลอดแล้วก็อยากกินเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยแต่เนี่ย
ที่ผมต่อบ้านลูกไม่ได้เลยเนี่ย
ตอนนี้บ้านลูกอะพังหมด้แล้วเนี่ย
โอ ย พี่จอมก่อน
ต่อเท่าไหร่ก็ต่อไม่ได้สักที แล้วเราอะสรุปยังไง
ฮะ
จะกินไหมจะกินไหม
จะกินอะไรฮะ
แล้วจะกินไหมล่ะอยากกินอะไรก็ถามบอกสิว่าจะกินไหม
ถ้าน้ำเก๊กฮวยอยากกิน
อ๋อ ถ้าน้ำเก๊กฮวยเนี่ยอยากกินอยากสดชื่นอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเสกมาให้แล้วเดี๋ยวดูซิว่ารสชาติเหมือนที่ขายในร้านขายยายุค 90 หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
จะไปหาที่ไหนได้
อู้ แรป นี่ ให้โอจีกันไปเลย
โอเค แต่อย่าปีนรั้วโรงเรียนนะ
นี่มาแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ถึงขนาดไปทำมาให้เลยเหรอคะ
อย่าคิดว่าฉันไม่เคยทำน้ำเก๊กฮวยนะคะฉันซื้อมาทั้งดอกเก๊กฮวยทั้งเม็ดเก๊กฮวยฉันทุบเม็ดเก๊กฮวยฉันใส่ลงไปต้มเดือดสีเหลืองดูดีกินเข้าไปขมปีกินไม่ได้เลย
ให้ดีลองชิมไหมครับ โอเค
มีกาดมหน่อยสิมีกาดมนะ
โอ้โห กระดม อ๋อ คุณได้กลิ่นอยู่ใช่ไหม อ๋อ โอเค ถ้าคุณไม่ได้กลิ่นเนี่ย ผมจะพาคุณไปตรวจนะ นี่คุณได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ทำเองโถฉันจะเก่งอะไรขนาดนี้
แล้วผมก็ว่างั้นน่ะ ของอะไรคะ ของอะไรคะ ร้านยาเหรอคะ
หาซื้อง่ายแต่คนไม่ค่อยรู้งี้ดีกว่ากินแล้วเป็นยังไงคะ
กินแล้วนึกถึงวันเก่าๆ
โอ้โห
พูดถึงเมื่อกี้ที่มีก้าปีนเนี่ยนะ ผมนึกถึงตอนสมัยตอนเด็กที่ผมปีนรั้วโรงเรียนเลย
โอ้โห
90
90 นี่ 90 นี่นึกถึงที่แบบว่านั่งเล่นเกมกับมารีน่าได้ gameplay มาเลยดึงจอยของน้องออกน้องเข้าใจว่ากำลังเล่นกับพี่อยู่แต่เปล่าพี่นั่งเล่นกับคอมอยู่ 90 แล้วพอน้องเริ่มเล่นเป็นบอกว่าเฮ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนต้องพัก เครื่อง 90
คุณพี่สาวคุณสุดยอดมากแต่คุณยังไม่บอกผม
อ้าวลิ้นรัว
คุณยังไม่บอกผมเลยว่าคุณไปซื้อที่ไหน
นี่น้ำเก๊กฮวยยี่ห้อดอยคำสูตรโบราณโบราณจริงๆ
อันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ามันหอมหวานหอม
หอมนำหวานตาม
อ๋อ
ช่วงที่กักตัวเราก็แบบหาของนู่นนี่นั่นนี่แล้วก็ไปเจออันนี้ของดอยคำเข้าในแอปเซเว่นก็เลยสั่งมาสักแบบ1ขวดละกันดูซิว่าเป็นยังไง
มามิเอาล้างก่อน
เอาไปล้างฮะให้มันมีเอาแก้วไปล้างเหรอคะ
อ๋อ อันนี้หมดยังคะ
โอ้โหยังไม่หมดยังเหลือนิดนึง
เอาให้หมดเลยค่ะ
ฮะให้โมกินบ้างไหมล่ะ
เอางั้นเดี๋ยวคุณเอาไปล้างก่อนด้วย ใช่ไหมคะ
ลูกพ่อเกินไป
ใช่ไหมคะ
พ่อกินข้าวเสร็จนางก็บอกว่ามามีไปล้างจานก่อนพ่อกินน้ำเสร็จมามีไปล้างสินี่ดู
ที่ราคาคุณเรียกอันนี้ว่ากล่องหรือขวดคะ
ขอสรุปว่าเป็นกล่อง ซื้อมาทั้งหมด2กล่องหายไปแล้วจ้ะ1และถ้าพูดถึงยุค 90 แล้วนึกถึงอะไรอีกอ่ะพูดเลยอย่าช้าเลย
นึก ผมนึกถึงลิปสติกปลอม
ฮะ 90 แล้วนึกถึงลิปสติกปลอมคืออะไร
อ้าวตอนนั้นไม่มีเหรอ
ไม่
โอเค
เมื่อไม่มีหรอกเมียยัง
ไม่เอา โอ้ my god
พูดเลยนะคะไม่มี
ไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีนะคะ
อันนี้มันยุคนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มี
ยุคนี้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเนี่ยรุ่น
แก้มกินไก่กับแก้มกับเก๊กฮวย
ว้าวกินไก่กับเก๊กฮวยใช่ไหมคะสุดยอดไปเลย โอ้ยผมนึกถึงทามากอจิครับ
เกมบอย
เพจเจอร์ครับ
โนเกีย3310
PCT ครับ
อินเทอร์เน็ตตื้อ
ซาวเบลครับ
สเก็ต
ซีวิกตู้ปลา3ประตูครับ
อรุณเบิกฟ้านกกา
เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทอง อ้าวคุณทิ้งฉันแล้ว
อ้าวครับฮัลโหล
ชอบไหมคะน้ำเก๊กฮวยของดอยคำจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่น้ำเก๊กฮวยอย่างเดียวเพราะว่าเขามีน้ำสาม
ชอบมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
girls ด้วยนะคะ น้ำสามเกลือ
สามเกลอก็คือมีก้ามีญ่าแล้วก็พี่สม
ไม่ใช่เป็นน้ำกระเจี๊ยบมะตูมแล้วก็พุทราจีนผสมกันอร่อยเหมือนกันไว้เดี๋ยววันหลังซื้อมาให้ลองเอาไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะคุณไปจัดการอะไรเถอะเดี๋ยวผมจะทำธุระของผมละนี่มีญ่าเล่นกันดีไหม
อ้าวเฮ้ยไปเอามาจากไหน ไม่ได้ไปเอาเกมมาจากไหน
คอนทราดีไหมจ๊ะ แล้วไงอ่ะแล้วผมจะขึ้นไปไง
เดี๋ยวมันก็ไม่ให้ขึ้นเนี่ย อยู่ตายไปแล้วอ่ะวี
เอาอยู่ไปล้างแก้วที่ Mia ค่ะ Mia ให้หมีไปล้างแก้วก่อนดีไหมคะ
ไม่นางเป็นคนโง่ขนาดนี้
มันไม่กินข้าว
ให้มันไม่กินข้าวแทนนะคะ ฉันไปล้างแก้วให้ก็ได้ โอ๊ยตายเกือบ
อยากไปเอาเพียวบอย กันที่บอกอะไร
Game over.